สุดยอดอาหารบำรุงดวงตานะ มีเพื่อนๆถามมาว่าจริงๆเรารู้ว่าลูกตาเนี่ยมันจะเสื่อมลงวันหนึ่งบางคนอาจจะเป็นต้อกระจกบางคนอาจจะเป็นตาแห้งบางคนอาจจะมีสายตาที่แย่ลงบางคนอาจจะเป็นความดันลูกตาเพิ่มขึ้นก็มีคนถามว่าคุณหมอมีคำแนะนำไหมถ้าจะเป็นอาหารที่เราสามารถหากินง่ายๆผมก็เลยเลือกแล้วกันจริงอาหารมีเยอะมากที่บำรุงดวงตาแต่เอาแบบว่าหากินในประเทศไทยข้อที่1ก็คือกินปลาก่อนจริงๆถ้าเราเลือกกันนะครับจากงานวิจัยพบว่าปลาทะเลจะมีโอเมก้า3มากกว่าปลาน้ำจืดโอเคจะกินปลาน้ำจืดก็ได้ครับแต่ว่าถ้าใครอยากได้เยอะหน่อยก็กินเป็นปลาทะเลหรือกินเป็น fish oil หรือที่เรียกว่าน้ำมันปลาก็ได้วันละสัก 1,000 มิลลิกรัมสำหรับน้ำมันปลาส่วนปลาทะเลจะวัดยากเนาะเพราะว่าแต่ละตัวมีไขมันไม่เท่ากันนะครับข้อที่2ก็คือกินไข่อันนี้ผมกินประจำเพราะผมรู้สึกว่าปลาอาจจะหากินยากหน่อยแต่ไข่เนี่ยมีวิตามิน A ไข่มีลูทีนไข่มีซีแซนทีนไข่มี zinc นะครับหรือสังกะสีนะครับข้อที่3ก็คือกินถั่วกับธัญพืชก็ได้อันนี้ basic มากเลยถั่วธัญพืชเดี๋ยวนี้เข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะครับเลือกแอลมอนด์เลือก แมคคาเดเมียนะอร่อยอร่อยเยอะแยะนะครับก็เก็บมาไว้อาจจะกินวันหนึ่งสัก50 กรัมถึง100 กรัมก็พอนะเพราะบางคนกินเยอะๆอาจจะมีปัญหาเรื่องผายลมบ่อยนะครับในถั่วกับธัญพืชมีอะไรครับมีวิตามิน E อยู่นะครับซึ่งเขาพบว่าเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยวิตามิน E มันจะไปช่วยเกี่ยวกับจอประสาทตาได้นะครับข้อที่4ก็คือโยเกิร์ตละกันตัวโยเกิร์ตเนี่ยเรารู้ว่ามีวิตามิน A กับมี zinc หรือสังกะสีอยู่ก็ช่วยพวกกระจกตาเลนตานะครับหรือจอประสาทตาได้ข้อที่5ก็คือแครอทมีวิตามิน A มีเบต้าแคโรทีนนะครับซึ่งช่วยบำรุงเกี่ยวกับดวงตาบำรุงสายตาแล้วก็ลดโอกาสการติดเชื้อที่ตาได้นะครับข้อที่6นะครับคือผักคะน้านะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินผักคะน้าแต่ก็ระวังเนาะมีคนชอบบอกว่าผักคะน้าใช้สารเคมีเยอะถ้าเกิดไม่อยากให้มันแบบมีหนอนกินเนาะแต่ว่าผักคะน้าเนี่ยถ้าล้างดีๆหน่อยแล้วกันนะพูดแค่ผักคะน้าอย่างเดียวเนี่ยมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลูทีนซึ่งช่วยบำรุงดวงตาได้นะครับดังนั้นแค่6อย่างนี้ก็ผมว่าก็น่าจะโอเคแล้วนะแต่ถ้าใครบอกอ่ะขออย่างที่7นะอันนี้ก็พอหาได้นะเขาเรียกว่าผลไม้กลุ่มที่ลงท้ายด้วยเบอร์รี่อย่างเช่นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แบล็คเบอรี่อะไรลงท้ายด้วยเบอร์รี่เนี่ยก็จะสามารถบำรุงดวงตาได้งั้นรักทุกคนนะครับถ้าใครมีโอกาสก็ลองหาอาหารเหล่านี้ดูนะครับแต่สำหรับใครก็ตามนะครับที่รู้สึกว่านะครับไม่รู้จะกินอะไรดีก็เอาง่ายๆไข่กับปลาบ้านๆแบบบ้านเราไข่ปลาธัญพืชเนี่ย3อย่างนี้สามารถหากินได้ง่ายโยเกิร์ตก็เยอะแยะเนาะนะผมว่านะอันนี้จะง่ายนะครับส่วนใครไม่ชอบผักก็ตัดแครอทออกไปใครไม่ชอบผักก็ตัดคะน้าออกไปแบบนี้นะครับแต่สำหรับใครก็ตามนะครับที่รู้สึกว่านะครับหากินจากพวกนี้หากินไม่ได้อาจจะทำงานอยู่ในเมืองใหญ่นะครับไม่ได้ทำกับข้าวเองกลัวสารอาหารไม่ครบอาจจะเลือกซื้อเป็นอาหารเสริมพวกนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับไม่ได้แอนตี้อะไรก็สามารถกินได้แต่ว่าเวลาเลือกก็ให้เลือกเป็นอาหารเสริมที่มาจากธรรมชาติและกันจะได้สบายใจอย่างเช่นที่ผมกินประจำก็เป็นวิตามินซีวิตามิน B รวมที่มาจากธรรมชาตินะแล้วก็สกัดเป็นเม็ดนะชื่อว่านูซีบีนะถ้าใครอยากดูตัวอย่างก็พิมพ์คำว่าวิตามินนะครับเดี๋ยว Facebook จะส่งลิงก์ให้ทาง inbox ก็ไปศึกษาหาความรู้ดูเป็นตัวอย่างว่าผมกินอะไรให้คนไข้ในคลินิกนะแนะนำกินอะไรนะครับก็ไปดูได้นะครับ รักทุกคนนะครับ แล้วถ้าความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็สามารถแชร์ความรู้นี้ได้เลย รักทุกคนสวัสดีครับ